โอ้โห โอ้โห โอ้โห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 แล่นแปร แล่นแปรแล่นแล่นแล่นแปรแล่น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 แปร ตะลึงแลได้นะครับ
มอนิเตอร์
เอาแดนเซอร์ขอเสียงหน่อยแล้ว
มอนิเตอร์
โอ้แม่ในเย็น งามแท้บึงตะแลบ่ไหวเว้งงามเหลือเนื้อเย็น เลือกเห็นค่อยอยากเป็นแฟน มาแต่น้องเป็นคู่ใจ จงร่วมไปเคียงคู่เป่าหมอแคนไปวอนว่าฮักแม่สาวขอนแก่นใจหมอแคนบ่ลืมเจ้า เลย ขอนแก่นขอนแก่น ผู้สาวขอนแก่นที่งามแท้
น้ำจะไหนเจ้า
คนเยอะค่ะ เน็ตก็เลยเสถียรเน็ตไม่เสถียร
ซัวซัว
พี่น้องคนหลายแห้ง
ยังไม่หมดครับ
วันนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ช่วยแชร์ช่วยกดไลค์ กดแชร์ทุกๆเพจในวันนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะ
เปิดเทศกาลงานไหมนะครับ ขบวนคาร์นิวัลของสำนักงานวัฒนธรรมขอนแก่น
เปลี่ยนเพลงครับเปลี่ยนเพลงเป็นสาวอีสานรอรักครับ เปลี่ยนเพลงใหม่แล้ว
ไม่เป็นสาวเรา
แท็กต่อไปเลยค่ะพี่
เพลงต่อไป
คนแท็กต่อไปครับ
น้องก็ทาดนตรีได้ป่ะเนี่ย ขออนุญาตเป็นตัวแทนของสาวอีสานนะคะโดยเฉพาะสาวขอนแก่น สาวขอนแก่นอยู่ใส่จ้า
เขาบอกว่าสาวขอนแก่นมีแต่คนสวยๆมาครับ
สวยค่ะ น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน
อยู่ซ้ำสูง
น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อแลงปันหวานจะมีชายใดไม่ได้ต้องการจะมี ชายใดให้เดต้องการให้ต้องนองนั้นแม้ต้องการจะคอย สาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนาทำแต่งมาเงาหอย เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงเอ็นดู แน่เด้อเด้อจงปราณีน้องแน่จากลอยพักน้องไปปล่อยเพราะน้องได้พอที่ใจ
หักสาวขอนแก่นครับ
ใจดวงเดียวที่น้อง เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ หากจะดำก็ดำแต่กายสาวอีสานมองเมื่อน้องละเมอเมื่อคอยใจเดือนลอยคอยหาย เห็นเป็นลูกชาวนาจึงบ่อยากยาบ่อยากมามันมา คอยแรมปีน้องนี้ยังอายคอยคอยคอยน้องคอยคนอายที่แคลงแรงนายหรืออายอยากมาแล้ว แดนเซอร์ส่งเสียงหน่อย ปรบมือให้กำลังใจไปด้วยได้นะคะ
ปรบมือเป็นจังหวะไปพร้อมกันครับ
มอนใครอยู่หลังจากปัน
ใจดวงเดียวที่น้องอยู่
หลังจากปันฮอนเนี่ย
เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำหากจะดำก็ดำแต่กายสาวอีสานมองเมื่อน้องละเมอเมื่อคอยใจเลื่อนลอยคอยหาย เห็นเป็นลูกชาวนาจึงบ่อยากยาบ่อยากมามันหมายคอยแรมดีน้องนี้ยังอายคอยคอยคอยน้องคอยจนอายที่แคลงแรงได้หรืออายอยากมาแล้ว เขินอยู่เหมือนกันนะ
เสียงดังๆ
เต้นได้นะคะเต้นได้
ไม่บีแถวหน้าเลย
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะครับ
สวดดังๆครับให้กับน้องแอนน้องบอยครับมีอะไรจะพูดกับแฟนคลับทางขอนแก่นครับ
โอ้ผมบูเบาสารคามครับหลงไหลเมืองขอนแก่นมากมายครับ และตอนนี้จากสารคามก็มาปักหลักอยู่ที่ขอนแก่นเรียบร้อยแล้วครับผม
รู้สึกยังไงบ้างคะ ดีเนาะมา
เยอะครับ
ดีครับ
ขอนแก่นอบอุ่นไหมคะ
แต่ว่า กล้อง
อบอุ่นมากครับผม
มันหันไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญขอนแก่นอาหารอร่อยมาก
มันเน็ตไม่เสถียรมันจะค้างครับ ก็เลยไม่ค่อยหันกล้อง
สำคัญมากกว่านั้นรู้ไหมคะคืออะไร
ไปหาท่านผู้ชมเท่าไหร่
ในเมียงามครับ
คนเยอะมากค่ะเดี๋ยวกลับกล้องก็ได้เนาะ
สำคัญกว่านั้นอีก
ผู้สาวขอนแก่นสวยยิ้มสวยหน้าตาดี
บอแมนคอยสิบอกเจ้าแมน
ว่า
สำคัญกว่านั้นคือคนขอนแก่นหักเดียวใจเดียวเด้อค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณใน
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
สำนักงานวัฒนธรรมขอนแก่นแล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะฮะให้พวกเราได้มีโอกาสมาร่วมงานคาร์นิวัลเพื่อเปิดงานเทศกาลงานไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
งานอันยิ่งใหญ่ของพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับถือว่าเป็นงานระดับโลกเลยนะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวจาก ทั่วประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับเดินทางมาที่ขอนแก่นนะครับภูมิใจแทนพี่น้องขอนแก่นครับผม
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ดังๆอีกครั้งให้กับน้องบอยน้องแอนนะครับม่วนบอดสาวคานิวัลเด้อจ้าโอ้ยอ่อนซ่อนน้องมาเบิ่งเขาเบาความหักกันเนาะเฮาเนาะ โอ้ยแต่มาอ่อนซ่อนนะเบิ่งเขาหักกันอยู่เทิงห่าง จังแมนคักนี่แหละ อีกหนึ่งความภูมิใจของคนขอนแก่นน้องแอนอรดีและบอย ศิริชัย ม้วนม้วนพี่น้อง เอาละครับฟังลำเรื่องต่อกรไปแล้ว ยังมีอีกหมอลำเพลินเชิญฟ้อน ขบวนหมอลำเพลินเชิญฟ้อนครับสนับสนุนโดยหอการค้าจังหวัดขอนแก่นและสมาคมผ้าไทยจังหวัดขอนแก่นครับ
พี่บอย พี่บอยลงตรงนี้ค่ะพี่บอยลงเรียนนี้ พี่บอยลงตรงนี้ลงกับพี่บอยลงตรงนี้
เอา ใช่มันจะ2 ทุ่มแล้ว